ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้คงต้องจับตาสภาพอากาศความหนาวเย็นโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบนนะครับอย่างภาคเหนือเกิดน้ำค้างแข็งที่บริเวณของยอดดอยอินทนนท์ติดกันเป็นวันที่ 4 แล้วนะครับเช้าวันนี้ยังคงเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งอย่างต่อเนื่องหลังจากในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพื้นที่ดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่สภาพอากาศหนาวเย็นทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบตั้งแต่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 4 นับเป็นวันที่ 4 ของการเกิดน้ำค้างแข็งแล้วนะครับขณะที่ประชาชนยังคงเดินทางหลั่งไหลสัมผัสความหนาวเย็นและรอชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติค่อนข้างหนาแน่นทั้งเหมยขาบทะเลหมอกและดอกนางพญาเสือโคร่งศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานนะครับว่าภาคเหนือช่วงนี้ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวครับประชาชนต้องระมัดระวังสุขภาพและการเดินทางในช่วงที่มีหมอกจัดครับ มาดูอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของเช้าวันนี้นะครับพื้นที่บริเวณของยอดดอยอินทนนท์นั้นต่ำสุดอยู่ที่ 4 องศาเซลเซียสนะครับก่อนหน้านี้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีโอกาสที่ได้เห็นอินทนนท์นั้นนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 1-2 องศาเซลเซียสแต่วันนี้ขยับขึ้นมาเป็น 4 องศาเซลเซียสส่วนดอยอ่างขางนั้น 4.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอฝางครับขยับมาบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานจังหวัดเลยนะครับภูกระดึงเช้าวันนี้ 11 องศาเซลเซียสพื้นที่ภาคกลางกาญจนบุรี 20 องศาเซลเซียสและในบริเวณของพื้นที่ทางด้านจังหวัดนครปฐม 21 องศาเซลเซียสครับส่วนกรุงเทพมหานครในปีนี้อุณหภูมินะครับยังไม่สัมผัสกับความหนาวเย็นที่ต่ำกว่า 20 องศาเซลเซียสเลยนะครับเพราะฉะนั้นยังคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดครับส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นณเวลานี้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยังมีความกดอากาศสูงและลอกใหม่ที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบนนะครับและบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานครับก็จะทำให้เกิดความหนาวเย็นอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือมรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือที่จะมีกำลังแรงเพราะฉะนั้นจะต้องเฝ้าระวังฝนนะครับแต่ลมหนาวที่แผ่ลงมาปกคลุมในรอบนี้ทำให้อุณหภูมิตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับทางด้านภาคเหนือนั้นจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสส่วนภาคอีสานนั้นจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสเพราะว่าลมหนาวนั้นแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของอีสานเป็นที่แรกครับส่วนภาคกลางนั้น 1-3 องศาเซลเซียสภาคตะวันออก 1-3 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครในช่วง 16-18 มกราคมนี้อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสครับในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 มกราคมครับจะมีลมหนาวกำลังปานกลางระลอกใหม่ครับที่จะแผ่ลงมาปกคลุมครับก็จะทำให้อุณหภูมิในประเทศไทยตอนบนนั้นได้ความหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องอุณหภูมิจะลดมาก 3-5 องศาเซลเซียสส่วนลมหนาวอีกส่วนหนึ่งนะครับที่แผ่ลงไปบริเวณของพื้นที่ทางด้านทะเลจีนใต้ครับก็จะถูกเหนี่ยวนำมาเป็นมรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่บริเวณของภาคใต้จะต้องมาจับตาเฝ้าระวังฝนกันอีกครั้งโดยเฉพาะที่มีการแชร์ข่าวกันในโลกออนไลน์ว่าจะเกิดพายุพัดถล่มบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคใต้กรมอุตุนิยมวิทยายืนยันนะครับว่าในช่วงนี้ยังไม่มีครับแต่ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนแน่นอนนะครับนั่นก็คือมรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นครับเพราะฉะนั้นจะทำให้พื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยาวลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสจะต้องเฝ้าระวังฝนที่จะตกลงมา อย่างหนักในบางจังหวัดนะครับในขณะที่ช่วงของ 19 ถึง 21 นะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีกำลังแรงขึ้นอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะทำให้พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลไล่ยาวลงมาบริเวณของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับและปิดท้ายกันที่ภาพความสวยงามในประเทศจีนนะครับสภาพอากาศที่หนาวเย็นและหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับก็ทำให้เกิดน้ำค้างแข็งครับราวกับคริสตัลมีความสวยงามอย่างมากนะครับความสวยงามของหุบเขาเฉินขุยอันที่เงียบสงบซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงปักกิ่งถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะขาวโพลนนะครับทั้งที่โขดหินน้ำตกต้นไม้ทั้งต้นโดยบางจุดมีน้ำตกไหลเป็นสายเป็นน้ำแข็งเลยนะครับคล้ายกับคริสตัลในเทพนิยายครับประชาชนที่เดินทางไปเที่ยวชมต่างบอกนะครับว่าความสวยงามราวกับในเทพนิยายครับและมักจะเกิดขึ้นในช่วงของฤดูหนาวที่มีอากาศหนาวจัดครับ ปิดท้ายสภาพอากาศกัน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับภาคเหนืออากาศยังหนาวถึงหนาวเย็นนะครับกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับต่ำสุดวันพรุ่งนี้ 13 องศาเซลเซียสภาคอีสานอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยต่ำสุด 18 องศาเซลเซียสยอดภูอากาศต่ำสุด 11 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้าทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคกลางอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรปิดท้ายที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรครับ ทั้งหมดเป็นดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ช่วงเย็นวันนี้ครับ